ไทยแลนด์โอกาสหายเหมือนกันนะเทพไทยแลนด์
ค่ายบั้งไฟปิโตจังนะครับผม ของดาบตุ้ยนะครับทางจังหวัดอุบลนะครับผมจังหวัดอุบลราชธานี
รอฟังแล้วก็หายโลกตัว อ้าวมืออื่นก็ยังอยู่พอมืออื่นก็ยังอยู่
อยู่แถวนี้เขาจะจุดแบตนะครับใช้หม้อแบตจุดบ่ได้จุดไฟฟ้าคือแถว ยโสร้อยเอ็ดนะครับผม จุดแบตเตอรี่นะครับ
เทพไทยแลนด์ขึ้นมาเทพไทยแลนด์ อันนั้นบั้งไฟเครือข่ายเจ้าของกับบ่เป็นหยังพี่น้องกับพ่อบอกกันได้อยู่
ฟังทั้งปุ่นจะเป็นบั้งไฟทอหน่อยนะครับทอ2ทอ3นะครับผม
เป็นบั้งไฟผู้ละเครือ
ต่อสายต่อแล้วครับต่อสายต่อเรียบร้อยแล้วครับผม
บนเมฆแล้วพี่น้องช่วงนี้ครับ
บอกเจ้าที่สถานนะครับ มาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันนะเพิ่นนะครับ
ไปฝั่งไหนก็ไม่เจอครับเดี๋ยวมันก็ไม่เห็นเลยครับ
อันนี้จุดหม้อแบตนะครับบ่ได้จุดไฟฟ้านะครับอยู่นี่ ใช้แบตเตอรี่จุดเอา นะครับ ลุ้นมาเบิ่งน้ำกันครับ
บั้งไฟแสน เพียงลงจากเวที ขอให้ทีมงานปิโตจัง จงโชคดีโชคหมาน
อ่ะครับผม
3 2 1ไป
ไปแล้วนะครับ เป็นจังไหน
โอ้
โอ้โห ครับที่นี่เลยครับผม แนมบ่เห็นหรอ แดดแห้ง
ไปดีแล้วละลำตัวครับพี่โตจัง ไปของที่เด็กก็ยังไม่ไปเลยหมุนรอนะครับหมุนรอฟ้าใส260 ฟ้าใสครับ60ราคา
โอ้แนมบ่เห็นละ เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปสำเนียงก่อนเด้อพี่น้องครับผม